ตำนานอภินิหารพระเครื่องหลวงปู่ทวด ทหารพรานเช่ามาเพียง 1 บาท ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชีวิตได้ โดน M16 กระหน่ำไม่เป็นอะไรเลย โดยผู้เขียนได้เล่าให้ฟังว่า เขามีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนของผู้เขียนเอง เขาเป็นทหารพรานชื่อว่าน้อย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2526 เขาประจำการอยู่ที่สมรภูมิห้วยโกรนจังหวัดน่าน ในขณะนั้นก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการสู้รบกันอย่างหนัก ซึ่งเป็นธรรมดาที่ผู้ได้รับไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น ทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ทหารพรานน้อยก็เช่นเดียวกัน เขามีพระเครื่องหลวงปู่ทวดห้อยติด